แผ่นดินไหวบ้านเราไม่ต้องกลัวตึกถล่มครับ มีเรื่องอื่นที่คุณต้องกังวลมากกว่าครับ สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟกอบชัยและ The Collective ครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้ครับ หลายคนก็มีความกังวลครับในเรื่องของอาคารพัง กังวลเรื่องของตึกถล่ม จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าอาคารที่สร้างในบ้านเรานั้นมีความปลอดภัยมากพอสมควรครับ เพราะว่าถ้าอาคารนั้นถูกออกแบบและก่อสร้างได้มาตรฐานครับ โอกาสที่จะตึกถล่มนั้นก็มีน้อยมากยกเว้นเรื่องที่เราเห็นในเหตุการณ์อยู่ในเรื่องของตึกสตง.อะไรเหล่านี้นะครับ ก็เป็นเรื่องยกเว้น เพราะในประเทศไทยครับมีข้อกำหนดเรื่องการออกแบบและการก่อสร้างของสถาปนิกและวิศวกรที่มีมาตรฐานสูงอยู่แล้วครับ เราจึงไม่ต้องกังวลครับในเรื่องของอาคารจะถล่ม แต่ว่ามันมีเรื่องอื่นครับที่ใกล้ตัวเราที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้ ให้เราทุกคนได้ระมัดระวังมากกว่าเรื่องของตึกถล่มครับ ข้อแรกครับคือเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สิ่งของใกล้ตัวครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเรามากเมื่อเราอยู่ในห้องใช่ไหมครับเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเช่นโต๊ะตู้ที่มีล้อมันก็อาจจะมีการโยกหรือเลื่อนมาชนเราเลื่อนไปชนประตูเลื่อนไปชนกระจกแตกหรือว่าชั้นวางของตู้ครับที่ใส่ของหนักๆเนี่ยก็อาจจะล้มลงมาทับเราได้ของที่อยู่ในตู้ก็อาจจะหล่นลงมาใส่หัวเราครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราบาดเจ็บได้ทันทีนอกจากบาดเจ็บอาจจะพิการได้อีกนะครับจากสถิติครับในหลายๆเหตุการณ์ที่มีการแผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นคนบาดเจ็บเนี่ยกว่าครึ่งครับเกิดจากการที่ของในบ้านเนี่ยหล่นมาใส่ตัวเราครับซึ่ง การป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้ครับเริ่มจากการที่เราดูครับว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้อยู่นะมีความแข็งแรงเพียงพอไหมสิ่งที่เราเก็บอยู่ในนั้นเหมาะสมกับลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นหรือเปล่าตู้ชิ้นนั้นควรจะต้องมีบานปิดไหมควรจะมีการล็อกบานตู้ให้เหมาะสมหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ครับเราควรจะเริ่มมองดูรอบๆตัวครับว่าเราจัดเก็บสิ่งต่างๆเอาไว้ได้เหมาะสมหรือยังนอกจากนี้ครับเราก็อาจจะเพิ่มเติมความแข็งแรงในการยึดชั้นยึดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไม่ให้มันเลื่อนได้ครับส่วนข้าวของที่หนักๆครับเราก็อย่าไปวางไว้บนที่สูงเอามาไว้ที่เตี้ยๆครับส่วนที่อยู่สูงๆก็วางของเบาๆของที่ไม่ได้มีคมไม่ได้มีอันตรายอะไรมากครับ สิ่งที่2ครับก็คือระบบไฟฟ้าครับไฟฟ้าก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่อันตรายและอยู่รอบตัวเราครับการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของอาคารหรือว่าท่อต่างๆทำให้สายไฟครับก็อาจจะเกิดการขาด spark ช็อตกันได้ครับก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ตามมาซึ่งไฟไหม้นี่ก็รู้ๆกันครับว่ามีอานุภาพทำลายล้างมากกว่าสิ่งใดๆขโมยขึ้นบ้าน10ครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้1ครั้งเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยบางทีมันไม่ได้แบบมีเปลวไฟ ขึ้นมาทันทีครับแต่ว่ามันเกิดจากการที่สายไฟมัน spark แล้วยิ่งบ้านเราครับหลายๆอาคารหลายๆบ้านเนี่ยยังไม่ได้มีการเดินสายไฟอย่างมีมาตรฐานบนฝ้าครับก็ใช้สายไฟโยงโยงเอาฝังไว้ในผนังบ้างปกติถ้าเกิดมีการเดินสายไฟอย่างมีมาตรฐานเนี่ยมันก็ต้องร้อยท่อใช่ไหมครับมี box ที่มี junction ในการที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางการเดินสายรวมถึงมีความยืดหยุ่นของสายที่เผื่อไว้ใน box นั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากให้เรามาดูภายในบ้านเราครับว่าระบบไฟฟ้าต่างๆที่เราทำเอาไว้เนี่ยดีเพียงพอหรือยังถ้าเราจะปรับปรุงอะไรก็ควรจะปรับปรุงตั้งแต่วันนี้นะครับนอกจากเรื่องสายไฟครับอุปกรณ์ต่างๆก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟปลั๊กไฟครับสิ่งเหล่านี้มันมีผลต่อการช็อตการระเบิดได้ง่ายเหมือนกันครับและเมื่อเกิดเหตุครับก่อนที่เราจะวิ่งหนีถ้ามีเวลาเราควรจะเดินไปปิดเบรกเกอร์ไฟซะก่อนเพราะว่าจะได้ไม่เกิดการ spark หรือเกิดเหตุอะไรขึ้นตอนที่เราไม่อยู่นะครับ ข้อที่ 3 ระบบน้ำและระบบประปาครับเรื่องน้ำเนี่ยอาจจะดูไม่ใช่เรื่องอันตรายมากแต่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและส่งผลกับชีวิตเราในระยะยาวครับเพราะว่าเมื่อโครงสร้างมีการเคลื่อนไหวเนี่ยท่อที่เชื่อมกันก็อาจจะมีการแตกร้าวได้ครับยิ่งท่อที่เก่าใช่ไหมครับก็อาจจะมีการรั่วซึมของน้ำโดยที่เรามองไม่เห็นซึ่งการรั่วซึมของน้ำนี่แหละก็จะทำให้ไหลเข้ามาในเฟอร์นิเจอร์ทำให้พื้นที่บางส่วนเกิดการชื้นแฉะเกิดเชื้อราเกิดความอับรวมถึงอาจจะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตในหลายพื้นที่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ตรวจสอบระบบประปาของเราในวันนี้ครับว่ามันมีการรั่วซึมรั่วไหลหรือเปล่าเพราะนอกจากจะเกิดเหตุที่ว่ามาแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ค่าน้ำบ้านเราแพงขึ้นได้ด้วยนะครับและถ้าเป็นไปได้เราก็ควรจะติดวาล์วไว้ตามจุดต่างๆครับเพราะว่าเราสามารถที่จะปิดได้เวลาที่เกิดเหตุอะไรนะครับ ข้อที่4ครับแก๊สรั่วภัยเงียบที่เสี่ยงการระเบิดได้เสมอครับในบรรดาหลายๆเรื่องที่พูดไปครับเรื่องแก๊สนี่ก็น่ากลัวมากครับทุกบ้านก็ต้องมีแก๊สใช่ไหมครับร้านอาหารก็ต้องมีแก๊สซึ่งเมื่อแก๊สรั่วเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในอาคารของเราได้นะครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยท่อแก๊สต่างๆที่เชื่อมอยู่อาจจะมีการเคลื่อนตัวหรือมีการแตกได้แก๊สเหล่านี้ครับก็จะเกิดการสะสมภายในห้องโดยที่เราไม่รู้ตัวและเมื่อเรากลับเข้ามาในห้องของเราครับกดสวิตช์ไฟเสียบปลั๊กทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่อันตรายมากอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเรามีเวลาเราก็ควรจะต้องปิดแก๊สเหมือนกันครับแล้วก็ดูว่าท่อแก๊สต่างๆของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงมีความคงทนมากน้อยแค่ไหนถ้ามีโอกาสเราก็ควรจะรีบเปลี่ยนครับหรือว่าเราควรจะต้องเผื่อให้มีระยะในการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวได้หากเกิดเหตุอะไรครับสิ่งแรกที่เราควรทำคือเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทรวมถึงการวางถังแก๊สวางสิ่งเหล่านี้ครับไว้ในที่ที่มีการระบายอากาศที่ดีครับการปรับปรุงห้องครัวให้มีความโปร่งก็ทำให้ช่วยเรื่องนี้เราได้ครับ ข้อที่ 5 ครับ เรื่องใกล้ตัวที่เรามักมองข้ามก็คือ ทางหนีไฟที่เรามักจะไปปิดกั้นมันเองครับ เส้นทางหนีไฟครับ มันคือเส้นทางช่วยชีวิตของคน เป็นเส้นทางที่เอาไว้เอาตัวรอดครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันทุกวัน หลายๆ คนก็มักจะวางของ วางเฟอร์นิเจอร์ ขวางทางต่างๆ เอาไว้ เพราะว่าอยากจะใช้งานให้ได้มากที่สุด ไม่ได้ใช้เดินเข้าออกอยู่ทุกวันใช่ไหมครับ แต่นั่นแหละครับ เมื่อวันที่เราต้องใช้ เราจะไม่สามารถใช้งานมันได้ และมันจะทำให้ชีวิตเรามีปัญหาครับ นอกจากเรื่องทางหนีไฟครับ เรื่องประตูทางออกก็เป็นเรื่องสำคัญ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ หลายคนครับติดอยู่ในห้องที่คอนโดออกมาไม่ได้ เพราะว่าเมื่ออาคารเคลื่อนตัวครับ วงกบก็เบี้ยว พอวงกบเบี้ยว ประตูก็ติดก็ทำให้เปิดไม่ได้ ยิ่งประตูภายในอาคารครับ เป็นประตูที่เปิดเข้าทำให้เราไม่สามารถมีแรงที่จะดึงเข้ามาได้ ต้องโทรเรียกให้คนข้างนอกเนี่ยเข้ามาถีบพังประตูเข้ามาเท่านั้นถึงจะเปิดได้ แล้วลองคิดดูครับ เมื่อเราก็หนีออกไม่ได้ ไฟก็ช็อต แก๊สก็รั่ว น้ำก็ไหลมาอีก คิดดูสิครับว่าเราจะทำยังไงในเหตุการณ์นี้มันน่ากลัวกว่าตึกถล่มอีกนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างตัวเราเลยครับ และนี่ก็คือ 5 สิ่งที่ผมมาแชร์ในวันนี้ จริงๆ แล้วอ่ะสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันมีอันตรายมากกว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องของโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่มันมีมาตรฐานในการก่อสร้างอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านั้นคงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ตรวจสอบระบบไฟฟ้า ระบบแก๊ส ระบบประปา ซ่อมแซมมันในวันที่มันยังไม่เกิดเหตุครับ เมื่อวันที่เกิดเหตุ มันจะทำให้คุณปลอดภัย ก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้ที่มาเล่าในวันนี้ครับจะเกิดประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการออกแบบและการใช้ชีวิตมาแชร์ให้ทุกคนฟังอีกครับ แล้วพบกันครับ